สับปะรดห้วยมูลสวัสดีค่ะ สับปะรดครับ เอาสับปะรดถุงหนึ่งครับ เดี๋ยวให้อีกสิบบาท ลาบลาบเป็ดหนองแดนะคะ เจ้านี้อร่อยนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้มเครื่องในใช่ไหมคะ หอมมากหอมมาก โอ้ร้านลุงพงลงพุงมาค่ะนี่ตำนานต้นคริสต์มาส ปลาดุกนะไอปลากดนะคะเพื่อนๆนี่นี่ลุงพงลงพุงนะคะ ใครตามไปกินโอทอปอะไรพวกนี้มาเจอที่นี่ได้นะคะป้าเบนนะคะ ราชาปลากุเลาตากไวมาช่วยกันอุดหนุนคุณป้าหน่อยนะคะ
ใช่ อยากจะทานเมื่อไหร่พี่ก็หยิบออกมาแล้วก็พี่เอามะนาวบีบลงไปใส่หอมซอย ใส่พริกอร่อยเด็ด อันนี้ปลากุเลาเนี่ย เนื้อมันจะเนียนแล้วเนื้อมันจะเยอะ นะคะ มีแค่สามจังหวัดภาคใต้เท่านั้นที่มีเยอะ ก็มีนราธิวาสมีสงขลา มีปัตตานี
ราคาอาหารน่ารักมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ทานราคาเดียวกับคนไทยค่ะนี่วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรขี้นาคแผนใหม่ค่ะ ก็จะเป็นพวกผลไม้แช่อิ่มสวัสดีค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นพวกกระเป๋านะคะ ห้าร้อยนะคะในสองร้อยบาท
อันนี้แชบ๊วยแท้อร่อยมาก อันนี้กุ้งแก้ว อันนี้กุ้งแชบ๊วยพี่
ราคานะ
ความอร่อยไม่ต้องพูดถึง ก็กุ้งของชลบุรีพี่
ข้าวเม่านะคะข้าวเม่าแม่น้อย สินค้าโอทอปนะคะ มาจากหลายจังหวัดทีเดียวเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆคะลิศอยู่ที่งานมหาสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวงนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดตรงกลางนะคะ ระหว่างท้องสนามหลวง แล้วทางฝั่งวัดพระแก้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการแสดงเวทีการแสดงต่างๆของภาคต่างๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่มาแล้วไม่ได้อยากเปียกนะคะ เขาจะแบ่งโซนกันค่ะ ทางนี้จะเป็นโซนที่เป็นการแสดงนะคะ แล้วก็ท่านไหนนะคะ น้องๆเด็กๆหนูๆโซนขวัญใจวัยรุ่นอยู่ทางนี้ค่ะนี่ ทางที่อยู่ติดถนนนะคะ ราชดำเนินนะคะ ทางนี้ นี่เราจะเห็นสะพานอยู่ตรงนี้นะคะ คลิปนี้จะพาดูของกินอาหารค่ะ ก็คือเดินมาทางโซนวัยรุ่นเมทีเวทีมวยนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นตึกแดงนะคะ ออกไปทางนี้ก็จะมีประตูทางเข้าค่ะเนี่ย เป็นถนนราชินีนะคะ ที่จะไปพิพิธภัณฑ์ อ่าเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ ตรงนี้ตรงนี้เป็น อาหารนะคะ เป็นผลไม้ค่ะ นี่เป็นซุ้มผลไม้นะคะ มีการ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะบุฟเฟ่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ได้พาเข้าไปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะไปเดินดูอาหารกันบ้างนะคะเผื่อท่านไหนมาแล้วแบบหิวไม่รู้จะทานอะไรนะ ก็เข้ามาได้นะคะ ตรงโซนนี้ นี่สังเกตง่ายๆค่ะ เป็นโดมสูงๆนะคะ ของกินก็จะมีนะเยอะนะคะในสองฝั่งเลย เดี๋ยวริทก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แบตหมด <laughs> แบตริทก็หมด แบตโทรศัพท์ แบตไม้กันสั่นก็จะหมดนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยไปเดินแล้วแบบโหหลงรักนะคะ หลงรักประเทศตัวเองมากอะ่ะ ไม่แปลกใจว่าทำไมชาวต่างชาติเขาถึงหลงรักประเทศไทยนะคะ นี่ของกินนะเยอะเลย ดารณีเต้าหวยฟรุตสลัดค่ะ นั่งทานตรงกลางนะคะ ทานเสร็จแล้วอิ่มหมีพี่มันแล้วก็ไปเดินเล่นกัน ของดีจังหวัดอุตรดิตถ์ ไส้กรอกนะคะ หอมๆ ลาบลาบเป็ดหนองแดนะคะ เจ้านี้อร่อยนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มีต้มแซ่บซี่โครงหมูด้วย เอาต้มแซ่บ เจ้านี้อร่อยเพื่อนๆ ต้มแซ่บ มีต้มแซ่บเครื่องในหมูนะคะ แล้วก็จะเป็นต้มแซ่บซี่โครงหมู เดี๋ยวให้ ของพี่ไม่ไม่ไม่เผ็ดนะคะ
จำได้ที่ไปซื้อที่เมชั่น
ใช่ ลาบเป็ดหนองแดอุดรเชลชวนชิมค่ะ คุณดักนะคะ อันนี้เป็นต้มเครื่องในใช่ไหมคะ หอมมากหอมมาก อันนั้นน้องทำอะไรลาบ ลาบหมูค่ะ ของพี่เดี๋ยวพี่มาเอานะ สั่งไว้ก่อน สั่งไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ ปกติลิจะเจาะใช่ไหม รอจนเสร็จแต่ว่าแบตหมด <laughs> เฮ้ยโซนนี้เป็นโซนที่กึ่งกลางนะคะ อาจจะโดนได้เพราะว่าเปียกนะคะตรงนี้ เพราะว่าน้องๆที่เล่นน้ำหิวนะคะ ก็มาหาอะไรกินกันในนี้ด้วย ปลาสุไข่เค็มชายา โอ้ร้านลุงพงลงพุงมาค่ะนี่ตำนานต้นคริสต์มาส ปลาดุกนะคะไอปลากดนะคะเพื่อนๆนี่นี่ลุงพงลงพุงนะคะใครตามไปกินโอทอปอะไรพวกนี้มาเจอที่นี่ได้นะคะ มีกุนเชียงปลาสลิดด้วย สวัสดีค่ะ มาแล้วพี่มาแล้ว หมูอบโอ่งสุโขทัยนะคะ นี่เราเจอกันงานใหญ่ๆค่ะ งานโอทอปอะไรพวกนี้นะคะ อ่าน้องมีให้ชิมแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรผู้แคร์นะคะ ขนมไทยค่ะ สวัสดีค่ะ เขาเอาพวกผลไม้เชื่อมมาใส่ไม้เล็กๆนะคะ ให้ลองชิม น่ารักนะ บะจ่างใบบัวนะคะ ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ แล้วคึกคักแล้ว มะม่วงเบาสงขลาสเตอร์ปี้ มะม่วงเบาสด มะม่วงเบาแช่อิ่ม กันที่มาขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยลำปางค่ะ ดีค่ะ ราคาอาหารน่ารักมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ ทานราคาเดียวกับคนไทยค่ะ ของกินก็เป็นของแบบสินค้าของดี ห้าสิบ เขต ของดีโอทอปอะไรพวกนี้นะคะ เจตติ้งนะคะ ซาลาเปาทับหลี ถูกและอร่อยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ซาลาเปาทับหลีจ้า
อ่า ซาลาเปาทับหลี
ไปดูก่อนได้นะครับ อร่อยอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ กลุ่มน้ำพริกอินทิราอาหารแปรรูปนะคะ อ่า พี่ๆแบบบางท่านอยากเห็นป้าย มันสูงมากนะคะ รอบนี้ เพราะว่าเขาทำโดมสูงค่ะ ก๋วยจั๊บยวน สวัสดีค่ะ หมูยอปออุบลค่ะ โอแอลภูเก็ตนะคะ หวานเย็นนะคะ อันนี้วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรขี้นาคแผนใหม่ค่ะ ก็จะเป็นพวกผลไม้แช่อิ่ม สวัสดีค่ะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ แบบราคาอาหารเขาจะประมาณ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาทค่ะเพื่อนๆ นี่ลิฟต์เดินออกมาทางถนนราชดำเนินแล้วนะคะ ตรงเนี้ย ท่านไหนมาสาย ห้าศูนย์สาม นะคะ หรือว่า ห้าเก้า เนี่ย ก็มาทางนี้ได้นะคะ นี่นี่เป็นโซนที่เด็กๆเล่นน้ำกันค่ะ เวทีอยู่ทางนี้ นิ้วชี้ไปไม่ยอมไม่ยอมลงนะคะ โอ้คึกคักมากเลยเพื่อนๆ ปีนี้แบบสุดยอดเลย ตรงนี้ก็จะมีการประกาศนะคะ เรื่องเก็บภาพนะคะ ไว้เป็นโปรโมทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะเพื่อนๆ มีการบันทึกวิดีโออะไรแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพวกกระเป๋านะคะ อันนี้หม้อห้อมนะคะ วิสาหกิจชุมชน ห้อมทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาติค่ะ จังหวัดแพร่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ดูล็อกตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้ก่อนค่ะ มีผ้า มีของกิน อันนี้หวดค่ะเพื่อนๆ หวดนึ่งข้าวเหนียวในหม้อไฟฟ้านะคะ กลุ่มทอผ้านะคะ ร้านผ้าย้อมไม้ กลุ่มทอผ้าลูก โอ้ยสงสารพี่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 ตรงนี้เสียงไม่ไหวนะคะ จารุณีกระเป๋าหนัง โอทอปนะคะ กลุ่มบางปูใหม่สมุทรปราการค่ะ รองเท้ามีนะคะ ทางต้นๆทางนี้ลมจะเย็นค่ะ แต่ว่าถ้าเดินเข้าไปด้านในสุดๆนะจะร้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศร้านค้าตรงกลางอีกนิดนึงนะคะว่ามีร้านไหนบ้าง เผื่อพี่ๆสนใจนะคะ ก็จะได้เดินมาถูกที่เลยนะคะ ร้านผ้าฝ้ายหมากโคนทะเลค่ะ ลีลาฝ้ายนะคะ จังหวัดระยอง สวยจังเลย มวยก็กำลังกำลังชกกันเลยนะคะ ติมกะทิค่ะ ไอศกรีมมะยงชิดนะคะ อันนี้ของของดีเมืองตรังค่ะ ให้มีงาพองด้วย เค้กนะคะ ขนมของอร่อยเมืองตรัง ขนมจีบทองแผ่น นี่เป็นอาหารทะเลนะคะ นี่ถุงละร้อยเดียวนะคะ นี่ร้อยหนึ่งสองร้อย ร้านแก้วหมวยอาหารทะเลแห้งนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ
รับอะไรไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ของชลบุรีพี่ชลบุรีค่ะ
อ่า กุ้งแห้งถุงใหญ่ๆห้าร้อยนะคะ ในสองร้อยบาท
อันนี้แชบ๊วยแท้อร่อยมาก อันนี้กุ้งแก้ว อันนี้กุ้งแชบ๊วยพี่
ราคานะ
ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงก็กุ้งของชลบุรีพี่
ขอบคุณมากนะคะ ร้อนมาก ร้านขนมนงรักค่ะ กาแฟคลองท่อมจังหวัดตราด วนกลับมานะคะ ตรงโซนนี้เราไม่ได้ถ่าย มีโคราช ป้าเบนนะคะ ราชาปลากุเลาตากใบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะป้าเบนร้านป้าเบน
ปลากุเลาตากใบค่ะ
อ่าทอดแล้วพร้อมทานด้วย
ได้ค่ะ
ขอบคุณ
มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ
ค่ะมาอุดหนุนคุณป้าหน่อยนะคะ
เป็นแหล่ง เอ่ออำเภอตาก ของตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนครนราธิวาสค่ะ
อ่ามาช่วยกันอุดหนุนคุณป้าหน่อยนะคะ
ใช่ใช่พี่คะอันนี้มีแบบพร้อมทานนะคะ
นี่ อ่ามีพร้อมทานด้วย
อันนี้ทอดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว พี่ไปถึงพี่เพียงแต่เอาไปยำนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นชิ้นเราทอดให้เสร็จแล้ว พี่สามารถเก็บในตู้เย็นได้สองเดือนนะคะ แล้วก็พี่ อยากจะทานเมื่อไหร่พี่ก็หยิบออกมาแล้วก็พี่เอามะนาวบีบลงไปใส่หอมซอย ใส่พริกอร่อยเด็ด
ขอบคุณมากเลย
หรือ อยากจะเอาไปไว้ที่บ้านห้อยเป็นตัวไปสับเองได้ค่ะ อันนี้ปลากุเลาเนี่ย เนื้อมันจะเนียนและเนื้อมันจะเยอะ นะคะ มีแค่สามจังหวัดภาคใต้เท่านั้นที่มีเยอะ ก็มีนราธิวาสมีสงขลา มีปัตตานีนะคะ มีกรรมวิธีในการหมัก อย่างดีค่ะ หมักแล้วมันจะอร่อย เนื้อมันเนียนมากนะคะ บางคนบางท่านเขาอาจจะต้องการไปสับเอง หรือถ้าเราอยู่กรุงเทพอะไรพวกนี้นะคะเราอาจจะไม่สะดวกหรือบางท่านอยู่คอนโด ซื้อรุ่นนี้เลยไม่ต้องสับ ใส่ตู้เย็น อยากจะทานชิ้นหนึ่งก็หยิบออกมาทอด
ร้านป้าเบนนะคะ เพื่อนเพื่อนๆร้านป้าเบนเนี่ยเบอร์โทรเดี๋ยวริให้เบอร์โทรนะคะ
อะไรนะ ดูตรงนี้เลยค่ะ ได้เลยค่ะป้าเบน
อ่าป้าเบนเบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดเก้า สองเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า สองเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์นะคะแล้วก็อ่ามีมีสามารถสั่ง
ค่ะ
Delivery ออนไลน์อะไรได้นะคะ ป้าเบนราชาปลากุเลาตากใบ
ราชาเลยค่ะ ราชาปลากุเลา
ราชาปลากุเลาตากใบ
ตากใบอันดับหนึ่งของประเทศอะค่ะ
อ่าอันดับหนึ่งของประเทศด้วยขอบคุณมากเลยนะคะป้าเบน
ค่ะค่ะ ถ้ามีโอกาสแวะมาสนามหลวงในช่วงสงกรานต์มาซื้อไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอส่งนะคะ มันหลายวันช่วงนี้วันหยุดอยากจะพักผ่อนอยากจะทาน ทำให้ครอบครัวทานได้เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
ผัด ข้าวผัดก็ได้ ผัดกับคะน้าผัดเค็มก็อร่อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีรังนกด้วยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ น่านค่ะ อันนี้ เป็นกาแฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเม่านะคะ ข้าวเม่าแม่น้อย สินค้าโอทอปนะคะ มาจากหลายจังหวัดทีเดียวเพื่อนๆ ผมเมื่อกี้นี้ลิศแบบว่าสุดๆเหมือนกันนะคะป้าเบนแบบพยายาม อ่า present ปลากุเลามากๆนะคะ แล้วเสียงเพลงเนี่ยรอบตัวเลยเพื่อนๆ อากาศก็ร้อนนะคะ เสียงเพลงนี่ประเดประดังกันมาสองฝั่งเลยค่ะ แต่ว่าคุณป้านะคะก็พยายามจะอธิบายนะคะว่าปลาของตัวเองเนี่ยมีคุณภาพยังไงดียังไงนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะทานปลากุเลานะคะ อันดับหนึ่งของประเทศไทยก็แวะมาได้นะคะ มาอุดหนุนป้าเบนกันค่ะ เดี๋ยวริศนะคะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาต้มเครื่องในแล้วกลับบ้านค่ะ แบตหมดนะคะ เสียงก็หมด ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ตามริศไปซื้ออุดหนุนนะคะ ร้านค้านะคะ ที่ถ่ายหรือว่าตามไปเที่ยวไปสนุกกันนะคะ งานที่ท้องสนามหลวงมหาสงกรานต์ปีนี้ยิ่งใหญ่มากค่ะ เพื่อนๆมาแล้วรู้สึกรักประเทศไทยมากๆเลย รักเมืองไทยมากๆ แล้วก็ภูมิใจดีใจที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทยมากค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาแล้วลูก
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
เอ้ยเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
หกสิบค่ะ
หกสิบบาทเท่านั้น ขอบคุณค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆ มาอุดหนุนร้านค้ากันเยอะๆค่ะ
มาเที่ยวงานมหาสงกรานต์เยอะๆนะคะ
บ๊ายบายครับ สับปะรดห้วยมูล สวัสดีค่ะ สับปะรดครับ เอาสับปะรดถุงหนึ่งครับ เดี๋ยวให้อีกสิบบาท
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันร้อนมาก ห้วยมุ่นค่ะเพื่อนๆ ฉ่ำๆ น่าทานมากเลย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย